มาถึง นะหลักธรรมะ ที่พุทธบริษัทส่วนมากจะเข้าใจกัน อย่างคลาดเคลื่อนกันอยู่ นะ นั่นคือสิ่งที่ เราเรียกว่าผี ผีมีจริงไหม ถ้ามี นะอะไรคือผีที่แท้จริง นะ ก่อนจะไปถึงคำว่าผีมีจริงไหมเนี่ย นะ คือเราต้องมาทำความเข้าใจกับคำว่า ผีกัน นะให้ ชัดเจนกันก่อน ผีเป็นคำบัญญัติ นะเป็นภาษาไทย นะ ถ้าเป็น ภาษาต่างประเทศก็เรียกว่าโกด เนี่ย เป็นคำบัญญัติ ของใคร ก็ไม่ทราบได้นะมีมานานแล้ว แล้วก็เชื่อมานานแล้ว และก็เข้าใจอย่างนั้น มานานแล้วนะ ตอนนี้ผีมีจริงไหม นะตอบว่า มีจริง นะแต่มีจริงตามหลักของความเชื่อนะที่ไม่เป็นไปตามหลักของ กาลามสูตรนะที่พระบรมศาสดาได้ตรัสเอาไว้นะ ว่าอย่าเชื่อโดยฟังตามๆกันมาว่าจริงนะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย ภพภูมิที่พระบรมศาสดากล่าว และเห็นว่ามีจริงนั้น มีอยู่เพียง5ภพภูมิใหญ่ๆเท่านั้นนะ ได้แก่อะไรบ้างได้แก่1ภพภูมิของสัตว์นรก ภพภูมิของเดรัจฉาน ภพภูมิของเปรตวิสัย ภพภูมิของมนุษย์และก็ภพภูมิของเทวดา มีอยู่5ภพภูมิ ตอนนี้เรามาดูกันว่าสิ่งที่เรียกว่าผีเนี่ยควรจะอยู่ในภพภูมิใดบ้างนะ ถ้าดูแล้วเนี่ยสัตว์นรกไม่ใช่แน่ นะเพราะภพภูมินี้หมดโอกาสนะที่จะขึ้นมาท่องเที่ยว นะ เดรัจฉานนะ ก็ไม่ใช่แน่นอน ก็เพราะว่ามันอยู่คู่กับมนุษย์ ก็ได้แก่พวก สุนัขแมวโคช้างม้าลาอย่างนี้เป็นต้น นะ มนุษย์ก็ไม่ใช่ นะเพราะมนุษย์ก็คือมนุษย์ นะ ตอนนี้เมื่อตัด3ภพภูมิออกไปแล้วเนี่ยก็จะเหลือเพียง2เท่านั้นก็คือ ภพภูมิคือเปรต และก็ภพภูมิเทวดาเท่านั้น นะ ดังนั้นสิ่งที่เรียกว่าผีตามความหมายของคนทั่วไปนะก็น่าจะอยู่ในภพภูมิของเปรต และก็ภพภูมิของเทวดา นะ ก็ลองพิจารณาดูนะด้วยสติด้วยปัญญาของเราว่าควรจะอยู่ในภพภูมิไหน ระหว่างเปรตกับเทวดา ทีนี้ก็มาถึงคำว่าผีกับวิญญาณ เหมือนกันไหม นะ แต่ถ้าผีหมายถึงเปรตหรือเทวดานะ ซึ่งตามความเป็นจริงไม่น่าจะเป็นภพภูมิเทวดา นะ กับคำว่าวิญญาณ จึงเป็นคนละสภาวะกัน นะ คือเปรตนั้น จะมีขันธ์ห้าครบบริบูรณ์ทั้งห้าขันธ์ ก็คือรูป เวทนาสัญญาสังขาร และก็วิญญาณ นะ ส่วนวิญญาณนั้นเป็นหนึ่งในขันธ์ห้า นะวิญญาณขันธ์มีหน้าที่ รับรู้นะวิญญาณขันธ์เป็นธรรมชาติ ที่มีหน้าที่ รับรู้ นะ ดังนั้นวิญญาณจึงล่องลอยไปมา ไม่ได้นะจะต้องมีขันธ์ใดขันธ์หนึ่งรองรับเสมอนะ ตามพระสูตรของพระศาสดา ได้ตรัสเอาไว้นะ ในเรื่องของวิญญาณทิฏฐิ นะ พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายวิญญาณทิฏฐิสี่อย่าง นะ ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร พึงเห็นว่าเหมือนกับดิน นะ นันทิราคะเหมือนกับน้ำนะวิญญาณซึ่งประกอบ ด้วยเหตุปัจจัยคือกรรมนะพึงเห็นว่าเป็นเหมือนกับ พืช ทั้งห้า นะ ภิกษุทั้งหลายวิญญาณซึ่งถือเอารูปนะตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่ซ่องเสพและก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้นะแล้วก็พระองค์ก็จะตรัส วิญญาณถือเอาเวทนาถือเอาสัญญา ถือเอา สังขาร นะ ก็ตรัสเหมือนกับ ในเรื่องของรูป นะ ภิกษุทั้งหลายผู้ใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่าเราจักบัญญัตินะซึ่งการมาการไปการจุติการอุบัติ ความเจริญความงอกงาม และความไพบูลย์ของวิญญาณ นะโดยเว้นจากรูปเวทนาสัญญาสังขาร ดังนี้ไม่ใช่ฐานะ นะ นั้นแสดงว่าวิญญาณไม่สามารถที่จะล่องลอยไปไหนมาไหนได้ ถ้าปราศจากรูปเวทนาสัญญาและก็สังขารเป็นที่ตั้งอาศัย และอีกพระสูตรหนึ่งที่พระองค์ตรัสเกี่ยวกับวิญญาณ ก็คือวิญญาณนี้ เกิดดับ นะตลอดเวลาตามพระสูตรนะ สิ่งที่เรียกว่าจิตก็ดีมโนก็ดีวิญญาณก็ดีนะ ดวงหนึ่งเกิดขึ้น นะดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน นะ คือถ้าปุถุชนเนี่ยไม่ได้สดับ นะ ในคำพระศาสดา นะก็จะคิดว่าวิญญาณนี้ นะท่องไปเที่ยวไป มีแต่เกิดและไม่มีดับนะนั่นคือจะเป็นการเข้าใจผิดเป็นความเห็นผิดอย่างยิ่ง เพราะวิญญาณนั้นเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับนั้นวิญญาณจะล่องลอย นะไปโผล่ที่นั่นทีที่นี่ทีไม่ใช่ฐานะ นะ ดังนั้น คำว่าผีที่เราท่านเข้าใจก็คือภพภูมิแห่งเปรตวิสัย หรือภพภูมิแห่งเทวดานะที่มีระดับ นะชั้นต่ำนะและเปรตที่เราได้เห็นบ้างได้กลิ่นบ้างได้เสียงบ้าง นะ จะมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน นะมีจุดมุ่งหมาย อย่างเดียวก็คือ เขามาขอส่วนบุญ หรือว่าขออาหารนะเพราะว่าอะไรเพราะพระศาสดาตรัสว่าภพภูมิ ที่ไม่มีอาหารของตนเองคือภพภูมิแห่งเปรตเท่านั้น นะ สัตว์นรกมีอาหารของสัตว์นรก เดรัจฉานมีอาหารของเดรัจฉานมนุษย์มีอาหารของมนุษย์ เทวดามีอาหารของเทวดา มีแต่ภพภูมิเปรตเท่านั้นที่ไม่มีอาหารเป็นของตน จึงต้องอาศัยอาหารจากการ อุทิศนะส่วนกุศลไปให้เท่านั้น นะ ดังนั้นเวลาที่เราสร้างบุญไม่ว่าจะเป็นเรื่องทานศีลภาวนาเนี่ย ให้เจริญเมตตาและอุทิศไปเพื่อภพภูมิแห่งเปรตนี้ด้วย นะ และนี่ก็คือ นะคำว่าผีนะคำว่าผีที่ เราเข้าใจกันนะ สรุปว่า ผี นะก็คือคำว่าเปรตนะจริงๆเปรตไม่น่ากลัวนะเพราะมันคือวิบากแห่งกรรมเก่า นะที่ได้กระทำแล้วก็ไปสู่ภพภูมิแห่งเปรต นะ แต่เปรตที่น่ากลัว คืออะไรคือสภาวะจิตของเราเนี่ยที่มีแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็น มีความโลภนะ เป็นอนุสัย ไอ้ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าเปรตในร่างของมนุษย์นะ มนุษย์สเปโต แปลว่ามนุษย์เปรต นะคือเปรตในคราบของมนุษย์ ก็คือร่างเป็นมนุษย์แต่จิตใจ เป็นเปรตนะ นี่คือธรรมะเพื่อความเข้าใจในเรื่องของธรรมแท้ๆนะขอให้ติดตามธรรมะที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญนะให้กดติดตามด้วยครับ